กำลังคุยกันขออนุญาต
กำลังคุยนี่ได้ข่าวว่าทำใช่ไหม
นะฮะ
ทำใช่ไหมไปถึงไหนล่ะ
โอ้ก็เขาไม่พูดฮะที่นี่
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เขางอนกันอยู่ <laughs> ไม่เกี่ยวกันนะครับสรุปว่านั่งได้
อ๋อ แหม นั่งได้นั่งไป
นะครับขออนุญาตสรุปว่าผมมีกรรมเรื่องในอดีตคือเลข5เสียใช่ไหมอาจารย์
เลขห้าเสียก็คือว่าทำบาปกับพระมา
โอ้นี่ฮะปีนี้
เช่นอาจจะไปทุบไปตีพระภิกษุสงฆ์
ในอดีตนะไม่ใช่ตอนนี้นะต้องบอกอย่างนี้นะในอดีตนะ
ในอดีตชาติไงเพราะเลขห้าคุณไม่ดีเมื่อกี้ลองกันเขียนดูอ่ะเพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือว่าเราต้องเอายาโอสถเลขห้าแปลโอสถไปถวายพระพระสัตตเลขมันบอกได้ว่าเราควรจะแก้กรรมยังไง
ครับผม ครับ ครับผม นี่นะนี่ชัดเจนนะฮะเขาเรียกว่าสัตตเลขในชีวิตประจำวันคุณผู้ชมนะฮะครั้งนี้ครั้งเดียวที่อาจารย์โกวิทจะเปิดให้คือ20คนจาก30ลดเหลือ20คนเมื่อสักครู่น้องแหม่มโทรมาเริ่มเครียดแล้ว
นะ
อยู่ที่ว่าใครที่จะโอนเงินหรืออะไรมาก่อนถึงจะมีสิทธิ์ก่อนละกันเพราะว่า
เราต้องกา
ตอนแรกคนลอยๆมาประมาณ25คนต้องตัดทิ้ง5คนอาจารย์
รลูกศิษย์ที่มีคุณภาพ
โอ้อาจารย์ชัดเจนมากวันนี้
และเราต้องการหล่อหลอม คนให้เก่ง โดยใช้จิตวิญญาณของความเป็นครูบาอาจารย์ ใช่ไหมท่านผู้ชมที่โทรมาตอนนี้มาสมัครอาจารย์โกวิทเนี่ยเขาบอกไม่ให้ยกย่องตัวเองแต่ตอนนี้ผมจะขอพูดสักหน่อยว่า
ครับ ครับ ว่า
การสอนคนเนี่ยมันจะต้องมีจิตวิญญาณจะต้องมีประสบการณ์จะต้องเคยเป็นครูมาก่อนจะต้องไม่รู้ว่าเราสอนเนี่ยเราจะต้องสอนให้เขาเข้าใจเพราะฉะนั้นคนที่อาวุโสน้อยๆเนี่ยอย่ามาเป็นครูและอย่าเป็นครูสอนวิชาโหราศาสตร์เป็นอันขาดถ้าพูดส่วนตัวกับผมเนี่ยชวนทะเลาะกันก็ได้อายุน้อยๆเนี่ยอย่าเป็นเลยอย่าเป็นครูโหราศาสตร์เลยไม่ดีหรอก
ครับ โอ้อาจารย์พูดชัดมาก คืออาจารย์เห็นมาหลายคนแล้วไม่ work ใช่ไหมอาจารย์ที่ต้องพูดอย่างนี้
บางสมาค
ไม่เคยเห็นอาจารย์พูดอย่างเงี้ย
มนะก่อตั้งสมาคมมามีชื่อเสียงเก่าแก่แต่ทำไมจึงเอาอาจารย์อายุเอาน้อยๆมาเป็นอาจารย์ ใช่ไหมมันก็ทำให้วงการนี้มันไม่ดีอ่ะ
โอ้นะฮะนี่ก็
ต้องคัดเลือกกันหน่อย
แสดงว่าอาจารย์ไปประสบมากับตัวเองถึงได้พูดนะโอเคนะฮะยังไงก็พิจารณากันแล้วกันนะ โอเคสายมาแล้วด้วยนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณอะไรจ๊ะ
ชื่อคุณชนัดดาค่ะ
ชนัดดาโทรจากที่ไหน
เขียน
โทรจากพิษณุโลกค่ะ
อ๋อคุณชนัดดา
ยังไงครับชออะไรนะ
ชอช้างค่ะ
ชอช้างอ่ะ
นอหนูไม้หันอากาศ
นอนหนู แม่หันอากาศจ้ะ
ดอเด็กดอเด็กสระอาค่ะ
ดอเด็กดอเด็กสลา
ดอเด็กสองตัวนะ
ดอเด็กเบิ้ลฮะ
ค่ะ
ชนัดดานะ
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
ถูกนะจังหวัดอะไรนะครับ
พิษณุโลกอาจารย์
พิษณุโลกค่ะ
อ๋อดีใกล้พ่อใหญ่เรา
นะครับเกิดวันอะไรจ๊ะ
เกิดวันศุกร์ค่ะที่ 15
วันศุกร์
เกิดวันศุกร์เดือนอะไรครับ
เดือนอะไรจ๊ะ
เดือนตุลาคมค่ะ
เดือนตุลาก็เดือน11นะ
ตุลาคม
ปีจอค่ะ
ปีจอ
ลบ7 เหลือ4ปีจอก็11อีก
ก็เหลือ4
โอ
อ้าวอาจารย์อย่างนี้เบิ้ลอีกแล้ว
้
2525
เอาละสิฮะน่าสนใจ
อย่างนี้เขาเรียกว่าเลขมาซ้ำกัน2ตัวในนิยามฐานเดือนฐานปีตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าตนุคือตัวตนของชนัดดามาตกคำว่ามรณะ
อ่า อืม โอ้
เพราะฉะนั้นดวงชะตานี้เราต้องซื้อโลงศพหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับคนตายบ่อยๆนะ
นะครับ
ค่ะ
หนูไปซื้อโลงศพ100 200อะไรแล้วพอเวลาซื้อโลงศพเนี่ยนะชนัดดาจะต้องเขียนชื่อของหนูเนี่ยนะด้วยกระดาษสี่เหลี่ยมเล็กๆแล้วก็เอื้อมมือสูงๆไปแปะบนโลงศพ
อืม อืม
เอาโลงที่อยู่ข้างบนเลยนะชนัดดานะ
อืม
ค่ะ
อย่างนั้นนะแล้วก็อธิษฐานให้ยังไงก็อธิษฐานไป
อืมอืม
นะแล้วจะ
นะครับ
ค่ะ
ดีนะ
วันนี้
แล้วถ้าเกิดเราไปบริจาคตามสถานที่เขามีบริจาคอะค่ะ
อธิษฐาน
ครับ
ตาม
ก็ได้แต่หนูต้องอุทิศให้ศพที่ไม่มีญาติ
อืม
ทุกครั้งนะ
อ๋อค่ะ
นั่นแหละดี
ชนะดาอยากจะรู้เรื่องอะไรจ้าวันนี้
แล้วก็อยากจะถามว่า ชีวิตเมื่อไหร่จะสบายสักทีอะค่ะ
อ๋อครับ
ก็หนูต้องแก้เคล็ดเพราะว่าหนูตกมรณะไง
แก้เคล็ดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืมอืม
หนูมีกรรมเก่ามาตั้งแต่อดีตชาติ
อืม
นะมันเกี่ยวกับพวกจิตพวกวิญญาณอะไรพวกนี้นะ
อ่าฮะ
เนี่ยหนูเคยไปขโมยทรัพย์สินอะไรคนโบราณไว้
อืมอืม
นะเพราะว่าหนูไปตกคำนิยามคำว่า ตัวนี้นะมันเป็นเรื่องของเกี่ยวกับโภคาอะไรพวกนี้นะ
อืม
ก็ไปคำว่าเมื่ออดีตชาติเนี่ยหนูไปขอโทษนะหนูไปทำกรรมทำอะไรไว้เกี่ยวกับเรื่องการขโมยทรัพย์สินของคนอื่นนะ
ค่ะ
อื
เพราะฉะนั้นไอ้นิยามตัวนี้มันก็เลยตามมากรรมตัวนี้มันตามมาเรื่อยมาเลยล่ะ
อืม
นะ
อ๋อค่ะ
ต้องไปแก้ถ้าโดยที่วิธีการ
ครับผม
ซื้อโลงศพบริจาคเงินให้คนตายคนเจ็บคนป่วยโรงพยาบาลอย่างนี้ค่อยๆแก้เคล็ดไปได้นะ
นะครับ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะค่ะขอบคุณ
ชัดเจน ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ชัดเจนอาจารย์เรียบร้อยแล้วเพราะว่า happy แล้ว
จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ
นะครับในคำถามที่อยากรู้ เป็น SMS บ้าง
จ้ะ
เกิดวันที่30พฤษภาคม
30 พฤษภา
2511 วันพฤหัสครับอาจารย์
คุณอะไรคุณอะไร
ชื่อเขาไม่บอกชื่อมา
อ๋อ
นะครับเขาสงวนนามะชื่อสงวนนามไม่ได้อาจารย์
คุณสงวนนามสงวนชื่อ
วันพฤหัส
วันพฤหัส
เดือนพฤษภาคมปีวอก
เดือนพฤษภาก็เดือน6 ปีวอกวอกก็9
ฮะปีวอก
9 9 ลบ 7 9 ลบ7เหลือ2
เหลือ 3 ก็เหลือ 2นะครับคำถามนะครับอาจารย์จะมีโชคถูกหวย แล้วก็มีคู่แท้ไหม ลักษณะขาวดำหรือเปล่า ถามมา
ฮะ
เขาบอกว่าจะถูกหวยไหมมีคู่แท้ไหม ลักษณะขาวขาวดำแดงไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ถูกหวยใช่ไหมถูกหวยใช่ไหม ถูกหวย6 7 1 2 3 4 5
คู่แท้ขาวดำมีด้วยเหรอขาวดำ
ถูกหวยใช่ไหม
อ๋อขาวหรือดำ
คู่ใช่ไหมเอาทีละเรื่อง
โอเคเข้าใจ
เอาคู่ก่อนได้ไหม
ครับครับ
คู่ตัวนี้เขาเป็นเลข
อืม
5ต้องขาวเหลืองสูงใหญ่
อ้าวแสดงว่าขาวเหลืองนะสูงใหญ่นะ
ขาวเหลืองสูงใหญ่ถึงจะดีฟอร์มผู้ใหญ่อะฟอร์มผู้ใหญ่ดูหน้าเหมือนหมอตีอะไรเงี้ย
ตีอ้วนนะฮะ
เหมือนก็หมอตามโรงพยาบาลอ่ะ
อ๋อหมอตีตี
ครู ก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะ
เรียกว่าตีอ้วนนะ
แล้วก็ถามอะไรอีก
แล้วก็ถูกหวยไหมจะถูกหวยไหม
หวยก็ดูนี่สิ ดู3ใช่ไหม
ครับ
ดู3คำการเสี่ยงโชคต้องดูปุตตะ5 6 7 1 2 3นะ
อืม ครับ ครับ
ต้องไปซื้อหวยต่างจังหวัดทางไกล ไปซื้อหวยตามวัดตามวา
อ่าฮะ อ่า
ดี
ครับผมชัดเจน
แล้วก็ไปซื้อร้านหัวมุม ไปซื้อกับไอ้คนผิวเนื้อดำแดงผมหยิกๆ
อ่าฮะ
เกิดวันอังคาร
อือฮึ
ถ้าซื้ออย่างเงี้ยดี
ครับ
นะ
ชัดเจน
ชัดเจนนะ
นะครับอ่ะมีสายนะอีกสักหนึ่งสายละกันสวัสดีครับ
ใช่ใช่ใช่
สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณอะไรจ๊ะ
ชื่อเบญญาภาค่ะ
คุณเบญญาภาอาจารย์
เบญญาภาเบญจะแปลว่าห้าเขียนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
สมัยไต่คูยอหญิงใช่ไหม
สระเอไม่
เบน
เบญ
ไม่ค่ะ
อย่างนี้ไหม ใช่แล้วอ่ะ
แล้วก็จอจาน
ไม่ แต่คูไม่มีค่ะ
ฮะ
ไม่แต่คูไม่มี
อ๋อไม่ตะกูไม่มี
ไม่มีนะ แล้ว
ไม่มีไม้แต่คูอะค่ะ
จอจานจอจาน
แล้วก็
ยาพายอผู้หญิงค่ะ
ยอผู้หญิงนะยอผู้หญิง
เดี๋ยวผู้หญิง เบญญา
ยอหญิงสองตัวนะ
กายอผู้หญิงสองตัวแล้วก็พอสำเภาสระอาค่ะ
พอสำเภา
อ๋อดีจังเลยเบญญาภา
อ่า เบญญาภาอ่ะขอวันเลยครับ
ผู้ วันอะไรครับ
วันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์เดือนครับ
วันศุกร์ เดือนอะไรฮะ
เดือนกุมภา
เดือนกุมภาปีครับ
ธันวามกรากุมภาเดือน
ปีขาน
ครับ
4ปีขานชวดฉลูขานเอา 3 นะถามอะไรจ้าเบน
ครับครับ
จะโชคลาภแล้วก็การงานการเงินไง
หนูทำงานอะไรอยู่ครับ
อ่า ครับ
เสริมสวยค่ะ
เสริมสวยอยู่นะ
เสริมสวยนะเอาเป็นช่างเสริมสวยนะ
ครับ
ดีเลยเสริมสวยนี่ถ้ามีความรู้ทางนี้จะดีมากนะไปประกอบกัน
อ่า ครับครับ
นะฮะเสริมสวยต้องดูเลข6
อาจารย์เร่งเลยเวลาหมดแล้ว นะครับผม
นะเอา6 7 1 2เสริมสวยดีแล้วครับ
ครับ เสริมสวยดีแล้ว
เพราะว่า สวยตรงนี้มันตกคำว่าลาภะ
อืมอืม
นะ7 8 9 15 15ตกเลข2แต่เหนื่อยหน่อยนะ
อืมอืม
แต่เป็นช่างเสริมสวยดีครับ
ค่ะ
ครับผม
ทำได้เลยทำได้ดีตลอดกาลนะ
ชัดเจน
จะ
แล้ว
ครับ
มีโชคบ้างไหมคะ
พยายาม อะไรนะ
มีโชคบ้างไหม
โชคลาภเราก็เดือนนี้เดือน7ใช่ไหม
อือฮึ
ค่ะ
เดือน8เดือน8พอมีบ้างครับเดือน8ได้มีโชคนะ
อืม
เดือน8หนูจะมีโชคแต่ว่าต้องไปซื้อ ไอ้ตรงทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือจากทิศบ้านหนูอะนะ
อือฮึ
ค่ะ
ไปซื้อกับคนผิวเนื้อดำแดง
ครับ
ค่ะ
ตาคมๆผู้ชายนะ จะมีลาภนะ
นะครับผม
หนูจะเรียนโหราศาสตร์ได้ไหมคะ
เรียนโหราศาสตร์ได้ไหมดวงนี้
หนูเรียนได้เพราะว่าหนูได้มีเลข5เป็นกระดุมพระได้สตังค์จากคำว่าหมอดู
อืม อืมอืม
เรียนได้เลยเป็นช่างเสริมสวยแล้วเป็นหมอดูไปด้วยดีมากเป็นรายได้เสริมนะ
ครับผม
อยากเป็นลูกศิษย์อาจารย์เลยค่ะ
อ่า
จ้า
โอเคครับโทรไปได้เลยครับเบอร์ข้างล่างนี้นะพี่นะ
แล้วเดี๋ยวลูกค้าเยอะเลยเนี่ย
ค่ะค่ะ
นะ
นะ
ค่ะ
พูดง่ายเราทำเสริมสวยไปก็คุยเรื่องดวงลุ่งดวงเป็นลูกค้าชอบ
เนี่ยไงเลข5เป็นกระดุมพระนี่เป็นหมอดูได้ตังค์
ชัดเจน
นะ
ค่ะ
นะโอเคนะครับพี่
จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะ ขอบพระคุณครับอ่ะวันนี้เวลาหมดครับแง่คิดในการดำเนินชีวิตครับอาจารย์ครับ
จ้า ก็แง่คิดในการดำเนินชีวิตก็คือว่าทำอะไรก็ตามแต่ก็เราก็อย่าโลภ
อ่า อืม
เราอย่าโลภแล้วเราอย่าไปโกงใคร
อืม
เป็นคนดีไว้ละดีที่สุดนะ
ชัดเจนนะครับผมอ่ะวันนี้เวลาหมดนะครับการดูดวงกันเป็นนักโหราศาสตร์ไม่ยากไม่ง่ายครับคุณทำได้ถ้าคุณพร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับพวกเราครับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับ